สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ทางเข้าตลาดอำเภอขุนหาญจังหวัด Sisaket ครับ เพิ่นบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ เย็นตาโฟนะครับเพิ่นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิมาลองสั่ง นะครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชม แล้วก็กินเบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับว่ารสชาติเนี่ย สิแซ่บสมคำล่ำลือบ่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ลูกค้าก็หลายนะครับมื้อนี้ อ่ะผมกะสิเอาเส้นหมี่น้ำเย็นตาโฟนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองสั่งเบิ่ง อรุณีลูกชิ้นปลานะครับ โทษเด้อครับขายมานานแล้วบ่ครับร้านนี้ ขายมาได้จักปีแล้วครับ
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วบ่ครับเพิ่นว่าขายมีวันหยุดบ่ครับ
บ่ครับ
ขายทุกวันเลยมานี่จักโมงฮอดจักโมงครับ
มา 10 โมงครับ 10 โมงเช้าประมาณบ่าย 2
อ๋อ 10 โมงเช้าฮอดบ่าย 2เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมสั่งเส้นหมี่น้ำเย็นตาโฟเดี๋ยวไปสิไปลองซิมเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อันนี้ confirm เลยบ่แม่ค้าว่าแซ่บอร่อยเลยบ่เออเพิ่น confirm เลยพุ่นนี่ขาประจำตัวนี่ ขาประจำเพิ่น confirm ให้เลยว่าร้านนี้อร่อยแน่นอนเดี๋ยวเฮาไปลองซิมกันนะครับพี่น้องครับ อ้าวมาแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับเส้นหมี่น้ำเย็นตาโฟนะครับพี่น้องครับโอ้น่ากินนะครับพี่น้องน่ากินน่าทานนะครับพี่น้องครับ นี่ มีผักบุ้งมีเลือดมี หมึกกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสิมาลองซิมเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งอันดับแรกเลยนี่ผมสิลอง ลูกชิ้นปลาก่อนนะครับเป็นยังไงลูกชิ้นปลา
ของยังบ่ได้บ้าน บ้านสองสาม
รสชาติดีฮือป้วยลองดูสิ เลือดไหนลองดูสิ น้ำซุป ได้เลยครับพี่น้องครับอันนี้หมึกกรอบหมึกกรอบ สรุปว่าโอเค สรุปว่าแซ่บนะครับพี่น้องครับร้านนี้ ร้านเพิ่นนี่ตั้งอยู่ปากทางเข้าตลาด อำเภอขุนหาญเลยนะครับตลาดสด เทศบาลตำบลขุนหาญนะครับร้านจะอยู่ปากซอยเลยปากซอยเข้าตลาดเลย ท่านใดมาอำเภอขุนหาญก็อย่าลืมแวะมาชิมดูนะครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ